วิธีติดตั้ง car seat คุณหนูวัยซน car seat สำหรับเด็กโตไม่ใช่วัยทารก ควรติดตั้งหันหน้าไปด้านหน้ารถ ก่อนติดตั้งให้อ่านคู่มือการติดตั้งและตรวจสอบจุดยึดและปุ่มปลดล็อกต่างๆ จากนั้นติดตั้งโดยดึงสายเข็มขัดนิรภัยด้านล่าง มาเกี่ยวยึดในส่วนล่างของ car seat แล้วดึงสายเข็มขัดนิรภัยส่วนบนมาเกี่ยวกับช่องที่ car seat เตรียมไว้ เมื่อเกี่ยวสายเข็มขัดนิรภัยทุกจุดแล้ว จึงเสียบปุ่มล็อกเข็มขัดนิรภัยในตัวรถให้เรียบร้อย จากนั้นให้ติดปุ่มล็อก ใส่อุปกรณ์ติดยึดต่างๆให้แน่น อุ้มลูกรักนั่งใน car seat คาดเข็มขัดที่ car seat และล็อกให้แน่น เสร็จแล้วก็มั่นใจว่าคุณหนูๆจะมีความสุขและปลอดภัยได้ตลอดการเดินทางค่ะ